ควาก
ปฏิบัติ
ควาก อย่าฆ่ากู
อยากเป็นโดโด้ <laughs> อยากเป็นโดโด้
อย่าฆ่ากู ควาก
เอ้ามึงมาตรงนี้ได้ไงอ่ะ
ฮะอะไร
ไม่หมายถึงไอ้บอลเมื่อกี้เห็นอยู่ข้างบนอยู่เลย
ก็กูเดินลงมาไง
ไปวดีบอล
ตัวเลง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 เฮ้เต็งเต็งเต็ง ปะเรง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  เจอศพอยู่ไหนครับ
เดี๋ยวขอแก้ตัวก่อนขอแก้ตัว
ไปตายจริงด้วย
ไอ้เหี้ยตายจริงด้วย
ก่อนขอแก้ตัวก่อน
<laughs> ไอ้บอลตาย
ขอแก้ตัวขอแก้ตัวขอแก้ตัว
อ่า
คือ
ศพอยู่ไหนศพอยู่ไหนก่อนศพอยู่ไหนก่อน
กูอะเจอกับน้องมาร์กเว้ย อ่ะกูเจอกับน้องมาร์กสองคนอ่ะกูเดินระแวงน้องมาร์กมากเว้ยเออแล้วทีนี้กูทำ quest หนึ่งกูเดินมาด้านขวากูเจอเฟิร์ส แล้วกูเดินกลับไปกูเจอน้องมาร์กเว้ยแต่กูไม่ได้ฆ่าอันนี้100%บอกเลย
ศพอยู่ไหน
เราฆ่าคนอื่นเหรอ
ไม่ได้ฆ่าสักคนในเว้ย
มาร์คมันอาจจะเป็น
กูทำ quest
ยังไม่ฆ่า
แบบอันนี้
จะหมด
ใช่ไหม
ก็ได้อะ
โลกแล้วแหละ
แบบฆ่าปั๊บไอ้คนฆ่าโดนโหวตเลยเอ้ยโหวตเลยอะ
เอา skip ก่อนก็ได้ skip ก่อนก็ได้โอ้ยปวดหัว
skip
คือไม่ใช่กูกับเฟิร์สอะแน่ๆอะศพน้องมาร์กอะ
กูจำได้แค่ว่ากูเจอสีแดงกับสีฟ้าตอนอยู่
บอลมากูหน่อยบอล
โอ้ยกูโดนไอ้ใครเหมือนไส้กูวะ
เนี่ยกูโดนหมั่นไส้อะไร
ฮ่าฮ่า
ฮ่าฮ่า
บอลมาหา
พวกนางโง่
ใครก็ได้ปานาโน
กูหน่อยบอล
มัน
อีนาโนเป็นดีเจ
มันมี
วุ่นวายจริงๆ โอ้ย
นี่นะ
ไปไกล
เออ
มาใกล้เราอย่ามาใกล้เรา
บอล quest มึงเป็นอะไร
ฮะ
ไม่
เป็นเผาสมุด โหกปีบ โหกปีบโหกปีบโหกปีบ
ครับ
ยืมตังค์หน่อย
โหกปีบ
ว้าวอยู่นี่กัน
ขอตังค์หน่อยครับขอตังค์หน่อยครับ
โหกปีบ
มิกมึงปาดเอกจริงป่ะ
เอกอะไรเอ้ยเอกตายแล้วเหรอ
ไม่รู้กูแค่พูดเล่นเฉย
งั้นกูเดินหาศพเอกเลย นี่ไงเอกอยู่นี่ไง
ๆลองเชิงลองเชิง
เฮ้ยบอล
ฮะอะไร
ลองเชิงลองเชิง
เอก เอกเอกเอกอีมันบอกว่ามึงตายแล้ว
ปาดเลยปาดเลยปาดเลยทีมปาดเลย
คือกูโด
ฮะ
นสงสัยแล้วอ่ะ
quest กูเสร็จละมา
เอ้ย
เฮ้ยใครไม่อยู่ตรงนี้วะ
ทีม
มิก
มาร์กไง มาร์คหาย ไง
เออนะ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยหัวใจกูเต้น
เหี้ยอะไรวะ เหี้ยอะไรอ่ะ เหี้ยอะไรวะ ตายได้ตายกันกี่คนวะไอ้เหี้ย
กูได้ไฮไลท์แล้วอ่ะ
ตายกันกี่คนวะไอ้สัส ไอ้เหี้ย
อ๋อคำดักนี่คือนี่
อะไรอ่ะ
คืออะไร
คิว
อันนี้โหลดทำคนได้
ควอด
สวายชิบหาย
มาตายกี่คนวะเนี่ย
เหี้ยอะไรอ่ะ
เหี้ยอะไรวะเนี่ยไอ้สัตว์
กูเจอเหี้ยอะไรเนี่ย
นาโนอุตส่าห์กูจบหมอมาไอ้สัตว์
โอ้โห
เฮ้ยน้องมาน้องมาใครฆ่าน้องมาวะ
กูจบหมอมากูไม่ได้ใช่เลย
อย่ามิกล่ามิกล่ามิก
ใช่มิกค่ายมิกปลอมเป็น
เฮ้ยเห็นไหมกูบอกแล้วมิกเป็นจริงด้วยนาโน
เชี่ยอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวมันมีระบบนี้ด้วยวะไอสัตว์ตายหมดเลยอ่ะ
ตายโฮงหมดเลยอ่ะตายโฮงหมดเลยอ่ะ
น่าจะหล่นทับหัวตาย
ทีมหนีไป
ไอ้เหี้ยมันคืออะไรอ่ะ
ทีม
มันคือ
ไอ้เหี้ย
เหี้ยอ่ะไอสัตว์
ไอ้เหี้ยอะไรวะ
กูลอง
สวายชิบหายเลย
กูลองพวกมึงไป
โคตรเหี้ยเลย
ไอ้เหี้ยโคตรเดือดไอสัตว์
กูไม่รู้ว่าใครเป็นใครเป็นนักเรียนแบบใครเป็นอะไรกูจับมาค่ายหมด
เหี้ยอะไรมัน
ไอ้เหี้ย
เอออะไรมันหล่นใส่หัววะเมื่อกี้ตายกี่คน
ตาย หมดอ่ะ
จะว่าไปแล้วเชิงเทียนของกูก็สวยดีเหมือนกัน